สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียนะคะ วันนี้นะคะเรามากันในชุดนักศึกษา แล้วก็แต่งหน้ามาแล้ว ฉะนั้นเราก็จะมาสอนทำผมนั่นเองทุกคนก็คงเห็นจากชื่อคลิปอยู่แล้วเนาะก็คือวันนี้นะคะเดียจะมาสอนทำผมที่แบบเป็นทรงง่ายๆ ใช้เวลาไม่เยอะไปเรียนมหาลัยเพราะว่าปกติอะเดียก็เป็นคนที่ขี้เกียจแล้วก็ทำผมไม่ค่อยเป็นด้วย ก็เลยอยากจะมาสอนทุกคนกันมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะแบบมีทรงไหนบ้างนะ อันนี้ปกติผมเดียแบบจะตรงกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าวันนั้นลอนไปไปแล้วแบบมันยังอยู่นิดนึงอะเพราะว่าไม่ได้สระผม <laughs> ทรงแรกนะคะเป็นแบบทรงที่ง่ายมากๆเลย ก็จะเรียกว่าทรงบันครึ่งหัวคือทรงนี้มีอุปกรณ์แค่อันนี้เลย ก็คือหนังยางนั่นเอง อันนี้มันแบบหอมมากเลยอะมันเป็นกลิ่นแบบขนมนะ ก็วิธีทำทรงบันครึ่งหัวนะคะ ก็อันนี้เอาผมไปด้านหลังก่อนนะ แล้วก็แบ่งช่อขึ้นมาแบบตรงกลางหัวประมาณอย่างนี้ คือแบบไม่ต้องแบ่งเป๊ะอะไรมาก คือเราจะยังเหลือผมตรงนี้ตรงนี้ไว้นะ นี่นะคะ ทรงแรกก็จะเป็นอย่างนี้คือทรงบันครึ่งหัว แล้วก็ตรงปลายอย่างนี้เราก็จะเหลือไว้นะคะ แล้วก็แบบเอาไว้ด้านหลังอย่างนี้ ต่อไปนะคะมาต่อที่ทรงที่สอง ทรงนี้เรียกว่าทรงรอนคลายนะคะ เป็นรอนปลายรอนคลายนั่นเอง คือมันจะเป็นทรงที่แบบมันจะดูธรรมชาติแล้วรอนมันจะคลายๆนิดนึง ซึ่งทรงนี้เป็นอันที่แบบเออเดียทำไปบ่อยมากๆเลยนะ เดียก็จะใช้เครื่องแบบนี้นะนี่ ใครที่ชอบทำผมพวกรอนคลายอะไรอย่างเงี้ยเดียก็แนะนำให้ใช้เป็นหวีอย่างนี้นะ คือตัวนี้ที่เดียชอบแล้วก็ยกขึ้นมาพูดในวันนี้เพราะว่าเดียว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับเราๆอะที่บางทีตื่นสายทำผมไม่ทันอันนี้ก็เอาไปทำห้องน้ำมหาลัยช่วงพักเบรกหรือไปทำในมหาลัยหรือไปทำบนรถระหว่างเดินทางก็ได้คือมันทำที่ไหนก็ได้อะเพราะว่ามันไม่มีสายนะคะเนี่ยเห็นปะมันไม่มีสายจริงๆอะเนี่ยไม่ได้แบบมายากลแต่อย่างใด เนี่ยมันไม่มีสายนะ มาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มม้วนผมกันกดเปิดเครื่องก่อนฟึบอันนี้คือที่มานั่งพูดอยู่คือว่ากำลังรอให้มันถึงสามขีดอยู่เพราะว่าเวลาเรากดเปิดปุ๊บใช่ป่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้แล้วเราก็ต้องรอให้มันแบบถึงสามขีดความร้อนมันจะอยู่ที่แบบประมาณสองร้อยคืออย่างเงี้ยมันใช้ได้หลายอย่างมากสามารถใช้แบบหวีผมอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าใช้ทำวอลลุ่มอย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ยกตรงโคนขึ้นอย่างเงี้ย หรือว่านะสามารถเอามาแบบหน้าม้าได้นะ ม้วนหน้าม้าได้มาฟึบเนี่ยผมมันก็จะแบบ พองๆหน่อยจะชอบทำจากด้านหลังก่อนแล้วจับชอบประมาณอย่างนี้แล้วก็ฟึบ เนี่ยเอามือประคองไว้คือตัวเนี้ยมันอุ่นๆนะเวลาแบบเราประคองอย่างเงี้ยมันไม่แบบไม่ร้อนมือ
Okay.
ม้วนงี้ทิ้งไว้ก็ได้หรือจะเอามือประประคองประคองประคองไปเรื่อยๆก็ได้ลอนแค่แบบตรงปลายนะคะ ผมหน้าม้าเดียมันมันมันแบบมันชอบแบบแฉกอะมันชอบแตกตรงกลาง นี่ให้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เลยคิดว่าเครื่องแบบนี้มันตอบโจทย์เพราะบางทีอะระหว่างวันใช่ปะผมเรามันก็คลายก็แบบเอาอย่างเงี้ยเติมได้คือมันเหมาะมากที่แบบเอาไว้เติมแล้วก็อันนี้หิ้วขึ้นเครื่องได้ด้วยนะ นี่จะให้ดูความแตกต่างของผมที่ม้วนกับไม่ได้ม้วนนะว่ามันต่างกันยังไงนี่ คือผมมันจะดูแบบธรรมชาติมากๆเลยอะเนี่ย แล้วมีความแบบเด้งๆด้วยนะ นี่เสร็จแล้วประมาณนี้ปกติเราก็จะม้วนลอนคลายประมาณนี้นะแล้วก็ก็จะฉีดสเปรย์ตัวนี้ Lesasha Natural Hold Fixing Spray นะคือตัวนี้มันจะทำให้ลอนเรามันอยู่นานขึ้นนะคะฉีดห่างจากผมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะ แล้วก็กลิ่นมันหอมดีนะกลิ่นแบบหอมอ่อนๆแล้วก็ถ้าตรงไหนเราอยากให้มันคลายมากขึ้นแล้วก็สามารถแบบหวีเข้าไปได้ แล้วก็อีก item หนึ่งที่แนะนำเวลาถ้าเราทำผมแบบนี้ใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเออมันน้อยเกินไปอยากได้แบบอะไรแบบเป็น prop เสริมมานิดนึงก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้คือข้างในมันจะเป็นลวดแล้วก็ดัดได้อย่างนี้สอดเข้าไปปุ๊บ คือไอ้แบบนี้มันจะมีทั้งแบบมีลวดไม่มีลวดนะก็ลองไปเลือกเอาตามแบบที่ชอบถ้ามีลวดมันก็จะดัดให้มันเป็นทรงได้นะ มัดขึ้นไปฟึบ หมุนฟึบให้มันแบบเป็นโบ นี่อย่างนี้ ดึงผมออกมาก็ได้นะ ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ทรงสุดท้ายอันนี้ก็เป็นทรงที่ง่ายเหมือนกันก็คือทรงเปียข้าง ข้างไหนก็ได้ที่เราชอบเดียจะชอบแบบข้างนี้เพราะรู้สึกว่าหน้าข้างนี้บานก็เอาไว้ข้างนี้นะ แล้วก็เวลาที่เปียอย่างเงี้ยจะแนะนำให้ม้วนผมก่อนหรือแบบลอนคลายๆแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราเปียผมมันจะดูพองขึ้นดูแบบดูมีวอลลุ่มเปียเราจะดูไม่ฟีบไม่แบนนะ แล้วก็ไม่ต้องมัดจนสุดนะแบบเหลือปลายไว้เยอะๆหน่อย แนะนำให้ใช้เป็นยางสีแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยมันจะแบบเพิ่มความน่ารักขึ้นมานะถ้าเราอยากให้มันดูแบบเซอร์ๆขึ้นมันแล้วก็ดึงผมออกมานะคะดึงผมออกมาให้มันแบบพองๆเห็นปะแค่นี้เอง ทรงนี้ก็แบบง่ายมากใช้เวลาทำแบบ สองนาทีสามนาทีเองอะอืม ก็เป็นประมาณอย่างเมื่อกี้นะคะ ทรงผมที่เดียจะมาสอนทำไปมหาลัยเหมาะกับเดียมากๆเลย แล้วก็อาจจะเหมาะกับหลายๆคนด้วย เพราะว่ามันเป็นทรงที่ง่ายใช้เวลาทำไม่เยอะ คือปกติเดียก็จะทำเป็นแค่ประมาณสามทรงนี้แหละ คือถ้ามากกว่านี้ก็คือทำไม่เป็นแล้วเกินความสามารถนะ อีกอย่างหนึ่งที่เดียอยากจะมาแชร์วันนี้นะ ก็เป็นการซ่อมหน้าม้านั่นเอง คือระหว่างวันปกติอะเวลาแบบไปเจอลมเจอแดดแล้วเหงื่อออกอะไรเงี้ยหน้าม้าเดียก็จะแบบเละเทะมากๆเลย เดียก็จะมีวิธีการซ่อมมันคือให้มันกลับมาโอเคกลับมาดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงบ้าง ก็อย่างแรกที่ต้องมีนะ ก็จะเป็นทิชชู่เปียกอย่างนี้ คือใช้เป็นของอะไรก็ได้ แนะนำแบบไม่ต้องพกซองขนาดนี้ไประหว่างวันนะ แนะนำแบบซื้อซองเล็กๆอะไรเงี้ยเซเว่นก็มีขายเยอะแยะเนาะ ก็อย่างนี้นะคะ เก็บผมเข้าไปก่อน สมมุติว่าตอนนี้หน้าม้าเรามันแบบเปียกมาก แล้วก็เละมากเลย แล้วก็แบบฟึบขึ้นมา จับขึ้นมา แล้วก็ ซ้อน แล้วก็แบบ ขยี้ขยี้ เน้นแบบตรงโคนอย่างนี้ ขยี้ขยี้เข้าไป มันจะแบบเหมือนหน้าม้าสระออกมาใหม่ๆเลยอะ อ่ะ ฟึบ เห็นเกตป้าว่ามันก็จะแบบเปียกๆหน่อย จากนั้นเราก็แบบรอมันแห้งนิดนึงก็ได้นะ ทำอย่างเงี้ย ฟึบฟึบ คือมันก็ไม่ได้เปียกอะไรมากนะ แค่แบบหมาดๆแล้วก็แบบฟึบฟึบฟึบให้มันแบบแห้งหน่อย แล้วก็ใช้แป้งแบบนี้เป็นแบบแป้งฝุ่น ฟึบ แบบเน้นไปตรงโคนนะคะ แล้วก็ลูดไปตามผม เนี่ยผมมันก็แห้งแล้วนะ แล้วก็หวีหน่อย หวีหน่อย ผมมันก็หน้าม้ามันก็โอเคแล้วอะ เออ แค่นี้เอง เออ แล้วคือมันดูเหมือนผมแบบเพิ่งสระมาเลย คือถ้าใครไม่ได้มีที่ม้วนที่แบบพกพาได้อย่างเงี้ย ก็แนะนำแค่หวีก็พอนะ แต่ถ้าใครมีที่ม้วนอย่างเงี้ย ก็จะดีมากๆเลย ก็สามารถแบบม้วนเติมหน้าม้าได้ มันก็จะสวยกว่า อย่างเงี้ย ม้วนเข้าไป ฟึบ นี่ นี่อ่ะ นี่แล้วอย่างเวลามันหมดเดี๋ยวก็จะเสียบกับ power bank ได้เลยนะ คือตัวนี้มันชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ หรือว่าจะเสียบกับ power bank ก็ได้ อ่ะ มาขนาดนี้เราใช้อันนี้ไปตั้งหลายทีเดียวก็ขอรีวิวแบบสั้นๆด้วยละกันเนาะ เผื่อว่าใครกำลังสนใจอยู่ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างแล้ว เดียวก็มีแบบให้ดูตาม Twitter แล้วก็ ไอ จี ไปแล้ววันนั้นก็ใช้ใน story ไอ จี ไปให้ดู คือตัวนี้มาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มันจะเป็นหวีไฟฟ้าอย่างนี้ แล้วก็มันไม่มีสายอย่างที่เราบอกกันไปเนาะ แล้วคือเปิดปุ่มอย่างนี้ แล้วก็ความร้อนจะอยู่ที่ สองร้อย องศานะคะ น้ำหนักไม่หนักนะ เบาอะเบาแล้วก็จับถนัดมือดีเวลาทำอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหรือเมื่อยแขนเลย แล้วคือปกติถ้าใครติดตาม ไอ จี เดียก็จะเห็นบางทีเดียเลิกเรียนเสร็จก็ต้องไปงานอีเวนต์ไปนั่นนี่นั่นต่อใช่ปะผมเรามันก็คลายแล้วอะจะไปสภาพอย่างนั้นมันก็ไม่ work เลยบางทีเดียก็ต้องพกที่ม้วนผมไปเรียนด้วย คือพกไปแล้วก็แบบว่าพอจะเลิกเรียนแล้วก็จะไปงานก็ต้องแบบไปแวะตามห้างตามห้องน้ำหาที่ม้วนผม อันนี้จะให้ดูคืออันนี้เป็นเครื่องม้วนปกติที่เดียเอาไปม้วนนะ จะให้ดูว่านี่คือสายของมัน เนี่ยดูดิ สายมันยาวมากเลยอะแต่พอพกตัวนี้ใช้ตัวนี้มันก็แบบสะดวกมากขึ้นอะคือเราจะทำที่ไหนตรงไหนก็ได้ทำบน บี ที เอส ยังได้เลยนะ ตัวนี้นะขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตร คือใครชอบตัวนี้แล้วอยากได้นะ หรือว่าอยากไปลองกันก็ไปดูได้ที่ตามห้างทั่วไปเลยนะคะ ตามแผนกที่แบบเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะมี แล้วก็ตาม Shoppee ก็มีนะคะ เดี๋ยวเดียขึ้นลิงก์แล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องด้านล่างนี้ด้วยนะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ยังไงวันนี้เดียไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย